ทรัพยากรที่ใช้ในชีวิตประจำวันสวัสดีค่ะน้องๆเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะน้องๆลองมองไปร,บรอบๆตัวของเรานะคะเห็นสิ่งของต่างๆที่มีประโยชน์บ้างไหมสิ่งเหล่านั้นก็คือทรัพยากรในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ เรามารู้จักความหมายของทรัพยากรกันก่อนนะคะน้องๆทรัพยากรก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่มีค่าและมีประโยชน์ต่อมนุษย์สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่มนุษย์ใช้ล้วนมาจากทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราอย่างมากเลยนะคะทั้งช่วยอำนวยความสะดวกให้เรา ทำให้เราได้ทำกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายแต่สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันบางอย่างเมื่อเราใช้แล้วก็หมดไปสิ่งของเครื่องใช้บางอย่างก็จำเป็นที่จะต้องใช้ร่วมกันกับผู้อื่นด้วยค่ะร่วมด้วยช่วยคิดน้องๆคะ เรามาสำรวจสิ่งต่างๆในห้องเรียนของเรากันดีกว่าค่ะว่าในห้องเรียนของเรามีทรัพ,พยากรอะไรกันบ้างน้องๆคะสิ่งต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจํำวันนั้นมีมากมายหลายอย่างเลยนะคะทั้งที่เป็นของใช้ส่วนตัวและส่วนรวม รวมถึงสิ่งบริการสาธารณะทั้งหลายที่อำนวยความสะดวกให้เราสิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็คือสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวอย่างเช่นดินสอกระดาษเสื้อผ้ากระเป๋านักเรียนแปรงสีฟัน ส่วนสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวมนั้นก็อย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้นักเรียนอุปกรณ์กีฬาของโรงเรียนสาธารณูปโภคต่างๆถังห้องสุข,ขาอ่างล้างมือตู้น้ำดื่มนั่นเองค่ะช่วยกันเลือกสิ่งของที่เป็นทรัพยากรส่วนรวมให้ทีค่ะ เลือกให้ถูกต้องนะคะน้องๆ วันนี้ในชั่วโมงงานเกษตรคุณครูการดาได้พานักเรียนไปเรียนที่แปลงเกษตรกันค่ะคุณครูให้นักเรียนนำกระถางและ,มะเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ที่ทุกคนนำมาจากบ้านมาเพาะปลูกลงในดินเรือนเพาะชำโดยคุณครูจัดบัวรดน้ำช้อนปลูกและซ่อมพรวนให้นักเรียนขอยืมใช้ได้ตามสะดวกแต่เมื่อใช้เสร็จแล้ว ต้องล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้งแล้วจึงนำมาเก็บให้เรียบร้อยทุกคนต่างสนุกสนานช่วยกันใช้ซ่อมพรวนดินและใช้บัวดรดน้ำจนชุ่มฉ่ำเมื่อหมดคาบเรียนนักเรียนทุกคนต่างไปล้างมือที่อ่างล้างมือเพื่อล้างสิ่งสกรปรกแล้วก็แวะดื่มน้ำที่ตู้น้ำดื่มโดยใช้แก้วน้ำของตนเองก่อนที่จะเข้าห้องเรียน น้องๆเห็นไหมคะว่าในแต่ละวันเราต้องใช้ทรัพยากรต่างๆทั้งทรัพยากรส่วนตัวและทรัพยากรส่วนรวมทั้งนั้นค่ะร่วมด้วยช่วยคิดเราจะเห็นได้ว่าทรัพยากรส่วนตัวที่ใช้ในชีวิตประจำวันในวันนี้ของพลอย มีหลายอย่างเลยค่ะน้องๆทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้างและทรัพยากรส่วนรวมที่ใช้ในชั่วโมงเรียนงานเกษตรในวันนี้ของพลอยน้องๆทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้างน้องๆคะจากกิจกรรมเมื่อสักครู่สิ่งของที่เป็นของใช้ส่วนตัวของพลอยก็คือกระถาง มเมล็ดพันธุ์ดอกไม้แก้วน้ำค่ะและที่เป็นของส่วนรวมของโรงเรียนก็คือโต๊ะเก้าอี้นักเรียนซ่อมพรวนบัวรดน้ำต้นไม้อ่างล้างมือ ตู้น้ำดื่มช้อนปลูกแปลงเกษตรและห้องเรียนค่ะดูสิคะน้องๆว่าวันวันหนึ่งเราต้องใช้สิ่งของต่างๆทั้งสิ่งของส่วนรวมและสิ่งของส่วนตัวมากมายเลยนะคะ ใช้เดียวตอนเพราะเราคู่กันมาถึงกิจกรรมกันอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะจงพิจารณาว่าสิ่งใดเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวหรือสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวม 1. สมุดบันทึก 2. ออุปกรณ์กีฬาของโรงเรียน สชุดนักเรียนสหนังสือในห้องสมุดห้รองเท้าหกระเป๋าสตางค์เจ็จาน ที่โรงอาหาร 8. เครื่องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน 9. เครื่องเล่นที่สนามเด็กเล่น 10. ดินสอ เอาละค่ะมาถึงเฉลยกันแล้วนะคะน้องๆสิ่งของเหล่านี้เราต้องเคยพบเจอกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะมาดูคำตอบที่ถูกต้องกันนะคะสิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ส่วนตัวในชีวิตประจำวันสมุดบันทึกชุดนักเรียนรองเท้ากระเป๋าสตางค์ดินสอ สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ส่วนรวมในชีวิตประจําวันอุปกรณ์กีฬาของโรงเรียนหนังสือในห้องสมุดถาดอาหารที่โรงอาหารเครื่องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนเครื่องเล่นที่สนามเด็กเล่นสิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจําวันนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของเรานะคะบางอย่างเมื่อเราใช้แล้วก็ต้องหมดไปฉะนั้นน้องๆควรที่จะใช้ให้คุ้มค่าและใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเพื่อที่เราจะได้เป็นคนดีของสังคมและจะได้ช่วยกันร,รักษาทรัพยากรบนโลกนี้ให้มีใช้ไปนานๆด้วยสิ่งไหนที่เราจำเป็นจะต้องใช้ร่วมกับผู้อื่นยิ่งจะต้องรักษาเพื่อให้มีใช้ไปนานๆครันน้งหน้า เราจะมาเรียนรู้การใช้สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้อย่างประหยัดและใช้อย่างไรให้คุ้มค่ากันค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะน้องๆสวัสดีค่ะ